ค่าตัวพระเอกชันพงศธรรับเชิญคุณแม่แพรวพราวเนี่ยแสนหนึ่งแท้บ่พี่น้อง
อืม
อันนี้เราก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าหนึ่งแสนบาทแล้วมันก็เกิดดราม่าว่าอุ๊ยทำไมแพงขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะแพงกว่าแอนบอยแอนบอยยังน่าดูกว่าอย่างงั้นอย่างงี้ไปเปรียบเทียบใส่แซวซะ
ค่ะ อืม อา เป็น เป็น drama อีกแล้วบ่สาวเนย
แม่นค่ะเป็นดราม่าว่าอุ๊ยนี่เหรอค่าจ้างหมอลำวงดังเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันมีดราม่าเยอะในช่วงหลังๆที่ผ่านมาว่า ไอ้คนเขาจัดงานเนี่ยจ้างแพรวพราวแสงทองไปเนี่ย
ค่ะ
คนเบิ่งน้อยน้อยอ้อเญาะแอ้แงะหรือว่าแม้แต่อะไรกลุ่มปิดไม่ถึง
อืม
สองพัน คนด้วยซ้ำ
ค่ะ
อ่าก็เป็นดราม่าขึ้นมาว่ากระแสดีหม้องใดคนบ่มีเบิ่ง
อา แต่อันนี้ยายสิทธิ์ก็เห็นคนออกมาคอมเมนต์เยอะ แม่นแล้ว อ่า ฟังที่จะโต โจมตีน่ะ ไปถ่ายเอาตอนที่
คนน้อยๆแม่นค่ะ
เอฟ ซี คนน้อย เอ่อ เวลาคนหลาย ๆ พั้นบ่ไปเฮ็ด ก็หลาย ๆ นานาจิตตังสาวเนยข้อย โอ๊ยเมื่อยนำ
เอาเว้าฮอดเรื่องหมอลำก่อนเนาะบ่แม่นว่าแต่คุณแม่แพรวพราวมีมื้อหลายมื้อน้อยพี่น้อง
อืม แม่นค่ะ
คือบางวันเห็นไหมคุณแม่แพรวพราวล่าสุดที่เห็นบ่กี่มื้อนี้โอ๊ยคนเต็มลานเลยเดะแต่บางมื้อขอเว้าตรงตรงว่าบางคนมื้อคนก็บ่เต็มอีหลี
เต็ม อืม
มันเป็น
มันก็มีทุกวงเดะล่ะแบบนี้
มันก็เป็นทุกวงที่บางวงก็บางวันก็เต็มบางวันก็ไม่เต็ม
ค่ะ
แต่คนก็จอบตะวงแพรวพราวแสงทองว่า
<chuckles> อะไรก็เกิดขึ้นแต่กับแพรวพราว
เออ หมอลำวงดังดังคักดังแน่ค่ะบัตรกลุ่มก็เปรียบเทียบใส่วงนั้นวงนี้นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งแล้วก็มีทางคนคนหนึ่งอะที่เขาคอยโจมตีคุณแม่แพรวพราวแคปมาลง
อืม ค่ะ
ทำให้คนไปตีดราม่าภายใต้โพสต์นั้นเยอะมากๆ เอ่อยายสิทธิ์ก็เห็นอยู่แม่นบ่ค่ะ
เห็นค่ะ
เออเขาบอกว่าเนี่ยป๊าดค่าจ้างวงดัง
อืม
แล้วพอเราเข้าไปเห็นแล้วก็เข้าไปอ่าน โพสต์นี้ก็อยากมาเว้าคลิปนี้คืออยากมาถามพี่น้องแล้วว่า อ่าเขาเรียกอะไรรับเชิญพระเอกซันน่ะหนึ่งแสนบาท
จริงเหรอ
จริงหรือไม่นะคะเราก็บ่ได้ว่าเข้าข้างว่าแสนหนึ่งเราบ่รู้คือกัน
ค่ะ บ่รู้คือกันพี่น้อง
เราบ่เคยจ้าง
ค่ะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็ว่าเนี่ย จ้างไม่จ้างเขาก็มีงานทุกวันจ้าอ่า บอกว่าจะมีคนจ้างบ่มีเขาก็มีงานทุกวัน
อืม ค่ะ ค่ะ
วันไหนเขาขาดทุนคะ ไปหาข้อมูลมา ไม่มีข้อมูลพูดส่งๆ เรียกว่าหมาเห่าขี้อิจฉาจ้า
ค่ะ
อยากบอกว่าผู้จัดเขาไม่ขาดทุนค่ะ แถมจ้างซันเพิ่มต้องเสียค่าตัวอีก งานละหนึ่งแสนบาทค่ะ
อืม
จาก สามแสนสองหมื่น นี่คือค่าจ้างของวงแพรวพราว
ใช่ค่ะ
บวกหนึ่งแสนเป็น สี่แสนสองหมื่น บาทต่องาน
อ
ยกืเว้นน้องซันไม่ได้ไปด้วยถึงจะราคาปกตินั่นก็คือ
ม
สามแสนสองหมื่น บาท
ค่ะ
ข้อมูลไม่มีอย่าพูดมันน่าอายขายความโง่ตัวเอง
อืมนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อืม
สำหรับคอมเมนต์ที่กลายเป็นประเด็นเนาะสาวเนย
มันมีคนมาแซะนั่นแหละว่า
อา อืม
บ่มีงานจ้าง หรือว่าผู้ใดจ้างไปก็ขาดทุนจั่งซี้แหม
ค่ะ
จั่งซี้
ค่ะ
คือมันก็นานาจิตตังคือเราว่านั่นแหละเนาะ แล้วบัดนี้มันก็มีคนเข้ามาเนี่ยป๊าดค่าตัวหนึ่งแสนบาทจริงหรือ
ค่ะ อืม
อ่าเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ แล้วก็โยงไปเปรียบเทียบใส่ทาง คู่บารมีอย่างเช่น ซ้อแอนกับทางบอสบอย
ค่ะ ประมาณว่าคันราคาค่าจ้างประมาณนี้
อืม
จ้างแอนบอยมาเบิ่งดีกว่าเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง
แม่นค่ะ
แล้วก็บาง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า
อืม
จ้างใหม่พัชรีมาดูดีกว่า จั่งซี้ก็มีพี่น้องค่ะ อา ขอเอ่ยชื่อเลย เพราะว่าตามคอมเมนต์นี่มันก็ชัดเจนมาก
คันให้เราเว้าตามตรงมักไผมักมัน
อืม แม่น
อั่น คัน เอฟ ซี ผู้ใดแพรวพราวเพิ่นก็อยากจ้างแพรวพราวแสงทอง
แม่น
คันเอฟ ซี แอนบอยก็อยากจ้างแอนบอย เอฟ ซี ใหม่ก็อยากจ้างใหม่
ค่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่าหมอลำทุกวงในประเทศไทยมี เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี มัน
อันนี้จริงพี่น้อง
จริง
ของไผของมัน มักไผมักมัน ข้อยมักข้อยจ้าง
แม่นค่ะ
สำหรับแบบนี้ว่าซั่นเถาะ ข้อยมัก่
ใช
แอนบอยข้อยก็จ้าง ข้อยมัก อ่า ใหม่พัชรีข้อยก็จ้าง มักแพรวพราวก็จ้าง พี่น้องของไผของมันค่ะ
อืม คือแพรวพราวเนี่ย แค่ไปดูฟรีฉันยังไม่อยากไปดูเลย
มึงดูล่ะอืม
อ่า แล้วแต่ราคา สามสี่ แสนถ้ามันจริง ๆ น่ะ เออ จ้างไปเบิ่งอิหยังสู หวงกันให้คนเบิ่งติ
อืม
กูบ่จ้างเด้อ
อา น่ะ
จ้างแอนบอยดีกว่าถูกกว่า มีคุณภาพกว่าหลายสิบเท่า
อืม อืม อืมน่ะ
เบิ่งลิเกนั่นเต้นก็บ่เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เราก็พูดว่ามักไผมักมันคือเราว่าล่ะค่ะพี่น้อง
โอ้
เรา
แม่นค่ะ
เราเว้าตรงตรงว่าบ่ได้ว่ามาเข้าข้างเดะ เราเว้าตามความจริง
ตามความเป็นจริงพี่น้อง
ไอ้มันมีดราม่าเยอะเนาะ คือว่าขนาดใหม่พัชรีช่วงหนึ่งก็มีดราม่าว่า อุ๊ย หมอลำซิ่งแพงปานนี้
โอ๊ย เออ
ข้อยไปจ้างหมอลำหมู่สิบ่ไคกว่าติ จั่งซี้แหม
มีทุกวงล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่บ่อยคือแพรวพราว
ใช่ค่ะ <chuckles>
เออ บ่ทุกเรื่องเสมือนแพรวพราวทุกคนนั่นแหละ
แม่นค่ะ
ถ้าเป็นคนของสาธารณะแล้วก็โดนแหละพี่น้อง หมอลำเนี่ย
โดน
คือโดนทุกคณะบ่แม่นแทบเดะ คือทุกคณะเลยแหละ แต่มากน้อยแค่นั้นเอง
อา ขออันนั้น ขอเว้าซะด้วยความที่สาวเนยก็ติดตามทุกศิลปินทุกแบบทุกขนานเนาะ
อืม ทุกแบบ ค่ะ
คันมนุษย์ป้าคนนี้มาเห็นจ้างแรปเปอร์ชั่วโมงละแปดแสนสิบ่กระอักติบัดนี้
โอ๊ยตาย ก็เพิ่นผู้ ผู้เพิ่นจ้างเพิ่นมักเดะบาดนี้
คุณมักเดะบัดนี้
ชั่วโมงครึ่งหั้นเดะ อย่างโดน
ชั่วโมงกว่าแปดแสนนะคะ
แปดแสนนะคะพี่น้อง
อ่ะคนไทยนะนี่ แล้ว แล้วก็สำหรับคนที่เขาชอบ
อืม
แล้วบัดนี้คนที่เขามักหมอลำมาเบิ่ง ป๊าด ชั่วโมงกว่าแปดแสนจ้างมาหยัง
ค่ะ
แต่ว่าเขามักไงแรปเปอร์จั่งซี้แหม แล้วสมมุติว่าแรปเปอร์มาเบิ่งหมอลำจั่งซี้
แม่น
อะไรเนี่ย
ก็ถ้า
สี่ห้าแสนฉันจ้างแรปเปอร์จั่งซี้แหมค่ะ
เออ ก็มีเปรียบเทียบแบบนั้นล่ะพี่น้อง
มันเปรียบเทียบกันแสดงว่าคุณเนี่ยอาจจะแบบว่าชอบไปทางแบบว่าซ้อแอนบอสบอยนะคะ ก็ไปจ้างได้นะคะ
ค่ะ
เขาก็คุณภาพดีเช่นเดียวกัน
โอ๊ยสุดยอดค่ะ พูดถึงแอนบอยแล้วก็ครองคุณภาพอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
หมอลำระดับต้นนี่เลยแหละพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ มันก็ถกเถียงกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อืม
ก็แบบว่า
แต่เจ๊สิเชื่อว่าสิเป็นแค่ว่าคนบ่มักเขามาแซะแค่นั้น สาวเนยตั้งให้มันเป็นประเด็นส่ำนั้นเอง
ใช่ค่ะ
อา สำหรับคนที่เพิ่นมักแล้วเพิ่นบ่ได้ติดอก เพิ่นรู้อยู่แล้วว่า ราคาเท่านี้เพิ่นก็จ้าง
ใช่
แพรวพราว สามแสนสอง พระเอกซันเพิ่มอีกเท่าใดแสนหนึ่งเพิ่นก็จ่ายปั๊วเลยเดะสาวเนย
คันเพิ่นมัก
คันมักข้อยมักแหมข้อยมีตังค์พร้อมข้อยสามารถจ้างได้จั่งซี้แหม
แม่นค่ะ
นี่แหละพี่น้อง มันบ่สมควรดอกที่สิไป
แม่น
อ่า เอามาเป็นประเด็นหรือว่าสิเอาไปเป็นดราม่าซะทุกเรื่อง คนเราแต่ละคนมีศักดิ์ศรีของไผของมัน มีความเก่งความสามารถของไผของมัน มีความชอบของไผของมันพร้อม อา เนาะสาวเนย
แม่นค่ะ สาวเนยนั่งก้มอ่าน ก้มมันเบิ่งหยังพี่น้อง ก้มอ่านคอมเมนต์
อืม
คือเราเห็นหลายหลายบางคนก็ว่าแสนสาหัสติแสนหนึ่ง
อา
คือเราคลิปนี้เราก็ไม่ได้มาการันตีค่าตัวพระเอกซันนะ เพราะเราก็ไม่รู้
บ่รู้อีหลีพี่น้อง
อ่ะแต่บางคนก็บอกว่าถ้ามันแสนหนึ่งจริงๆน่ะ สำหรับบางคนออกว่าบอกว่าแพงแต่สำหรับคนที่เขาจ้างเขาว่าบ่แพง
อา บ่แพง
บ่แพงเลยนะคะ
อืม
สิจักบาทเขาก็พอใจ
ก็หลายชั่วโมงพร้อมเดะ เพิ่นเล่นคืนหนึ่งเนาะ
อืมแม่นค่ะเนี่ย
สี่ห้าชั่วโมง หกชั่วโมงพู้นเดะ
โอ๊ยเปรียบเทียบไปเบิดฮอดวงหมอลำ
อา
สาวนกสาวน้อย ระเบียบประถมดีกว่าจั่งซั้นจั่งซี้
อืม อันนี้
พอแต่ว่าเพิ่นอยากเบิ่งหมอลำซิ่งแหน่แต่หมอ
หมอลำซิ่งคือจวดอย่างเดียวเดะ
แม่นค่ะ
ข้อยมักเต้ยอย่างเดียวจั่งซี้แหมพี่น้อง
ใช่ แต่หมอลำหมู่ก็มีดราม่าเด้อหมอลำหมู่มีดีราม่าว่าเอาเอาตลกมาทำไม
ความคิดคน ม
เอาลำเรื่องมาทำไมจั่งซี้
อา นั่นล่ะ
อันนี้คือคนเขาบ่มักหมอลำหมู่ เขามักหมอลำซิ่ง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละค่ะ มันก็มักไผมักมัน
มักไผมักมันอีหลี แต่ ส สรุปแล้วเนาะ คนเรานะ ถ้าเราคิดได้จักหน่อยหนึ่งพี่น้องคะว่า การทำมาหากิน การให้ความสุขแฟนคลับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีนี่ อิหยังที่แบบคนชอบน่ะ สมมุติว่าเขา อ่า แฟนคลับด้านหน้าเว เวทีนี่ชอบแบบ อยากเห็นพระเอกซัน อยากเห็นแพรวพราวแบบเพิ่นจู๋จี๋
ใช่
เพิ่นนี่กัน เห็นแล้วมีความสุข ตรงนั้นเดะพี่น้อง สิ่งที่เพิ่นจ้าง
สิ่งที่เพิ่นต้องการค่ะคือเอฟ
อาสิ่งที่เพิ่นต้องการ สิ่งที่เพิ่นจ้าง
ซีต้องการแค่นั้น
แม่นค่ะก็คือเพิ่นมักจุดนั้นเพิ่นยอมจ้าง
แม่นค่ะ ใช่เขาไม่ได้ต้องการอะไรไปกว่านั้นเลย เพราะฉะนั้นสรุปคลิปนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มักไผมักมันค่ะ บ่มักเจ้าก็บ่ต้องจ้างนะ คนเขามักเขาจ้าง
แม่นค่ะ
สิสี่แสนห้าแสนแปดแสนล้านหนึ่งเขาก็จ้าง
เพราะว่าเขามัก
เพราะว่าเขามักนะคะให้เจ้าเปิดโลกกว้างๆ
อืม
บางคนเนี่ยจ้างนักร้องลิซงลิซ่ามาค่าตัวยี่สิบกว่าล้าน
อา อืม ก็จ้าง
เขาก็จ้างเพราะว่าเขามักลิซ่า แต่ว่าไทบ้านบ่รู้จักฮอดลิซ่าก็มี
ค่ะ บ่ อืมจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
จั่งซี้อะค่ะพี่น้องก็อยากให้เปิดโลกกว้างๆ
เปิดใจเปิดใจกว้างๆกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าบ่มักอีหลีอีหลีก็บ่ต้องมาเบิ่งเพิ่นดอก มันมันลำบากใจ
ค่ะ
มันทุกข์ใจเจ้าของเนาะสาวเนย
ค่ะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ออกมาฝากนะคะ สำหรับคนที่เป็น คิดเป็น ที่ไปทางบวก
คิด อาคิดไปทางลบอคติกับค่าจ้างหรือหยังก็ตามแต่
โอ๊ย ทางลบอะพี่น้อง อา อคติ
ขอให้อยู่ในพื้นที่ของตนเองนะคะไม่ละลานคนอื่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ